ก็ครับสวัสดีแฟนเพจทุกคนทุกท่านครับตอนนี้กำลังจะได้นำพาแฟนเพจทุกคนนะครับเข้าไปด้านในของ
วังนาคินค่ะ
วังนาคินนะครับซึ่งด้านในก็นะครับต้องจะต้องเตรียมนะครับ
ค่ะ
เครื่องสักการะนะครับ
ค่ะ
จะต้องเตรียมเครื่องสักการะเข้าไปด้วยนะครับ
จ้ะ
นี่
แล้วก็มีตัวอย่างนะคะที่ที่จริงเครื่อง
เราเราตั้งโต๊ะบวงสรวง
ที่ที่จริงโต๊ะบวงสรวงนะคะเป็นโต๊ะบวงสรวงเกี่ยวกับการเกิดเปิดพิธีใหม่ทำพิธีเบิกทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่รักนะแล้วก็ อาจารย์ก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นเครื่องรางนะคะซึ่งมีจำนวนจำกัดอย่างที่บอกค่ะนะคะนะเราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้มาทำพิธีแบบมากมายเพราะฉะนั้นในวันนี้ใคร
แต่เราจะมีโต๊ะเราจะมีโต๊ะบวงสรวงอยู่ด้านนอกนะครับ
ของเราของเราวันนี้ถ้าเกิดว่าในในในรุ่นเดียวกันเนี่ยออกไปก็จะเห็นว่าใหญ่ตระหง่านมากๆเลยเริ่มส่วนตัวนะคะ นะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนอยู่
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
คือความความปลื้มใจที่วันนี้นอกจากที่ได้มา พาทุกคนมาไหว้ที่นี่แล้วนะครับผลดลบันดาลให้ข้าพเจ้าและแฟนเพจของข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีบุญจงเป็นผู้มีโชคจงเป็นผู้มีลาภจงเป็นผู้มั่งมีจงเป็นผู้มั่งมีเงินทอง ขุมทรัพย์ใดก็ตาม ที่อยู่ใน พิภพนี้อยู่ในสถานที่ แห่งนี้ขอพ่อปู่แม่ย่าจงเปิด วังทรัพย์เพื่อประทานพร ประทานโชคประทานลาภประทานทรัพย์ประทานทองประทานเงินให้กับข้าพเจ้านายชัชวาล จิวสุพงศ์คุณอรวรรณ จิวสุพงศ์และแฟนเพจของข้าพเจ้าทุกคนทุกท่าน ที่กำลังร่วมกันสาธุอนุโมทนาบุญขอด้วยนะโมโอมรวยเร็วนะโมโอมรวยเร็วนะโมโอมรวยเร็ว บารมีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาจงประทานพร ให้ข้าพเจ้าเป็นคนโชคดีให้นางอรวรรณ จิวสุพงศ์เป็นคนโชคดีให้แฟนเพจของข้าพเจ้าทุกคนทุกท่านเป็นคนโชคดีเป็นคนดวงดีถูกหวยรวยเบอร์หยิบจับเลขใดหยิบจับสิ่งใดตั้งจิตอธิษฐานใดๆก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการทุกคนทุกท่านเท่าเทียมกันเทอญ
สา
สาธุ
ธุสาธุ
สาธุ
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 อนุโมทามิค่ะเนาะ
อนุโมทามิ
นะได้เหมือนกันการะชุดใหญ่เดี๋ยวจะบอกงี้ก่อนว่าอุ้ย
ถวายนางรำด้วย
ถวายนางรำห้านางแล้วก็จัดชุดบูชาวันเนี้ย
วิจิตจิตามปริตังปนันตุสัพเพกาเมจรูเปกิเรสี คราตเตจันดาเลเค วิมานสองร้อยเจ็ดคุณมรรคสี่คุณพ้นสี่คุณนิพพานหนึ่งจึงรวมเป็นคุณนวโลกุธรรมเก้าประการด้วยเดชะข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเทวาเจ้าทุกทิศทุกราศีจงเสด็จมาช่วยชดชูป้องกันภัยขอให้ข้าพเจ้าสำเร็จ ทุกประการในพิธีบวงสรวง บูชาคุณขอพรขอบารมีในการนำเครื่องสักการะมาบูชาพร้อมด้วยเปิด
เหมือนเหมือนเลยเหมือนหัว
เดี๋ยวนะคะ
หัวพญานาค
พญานาคเลย
เหมือนเข้ามาคู่กันเลยนะคะเหมือน
หัวพญานาคเลยไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับตอนแรกอันนี้เด่นมากเลย
นะคะ มาส่งเลขขันน้ำมนต์กันดีกว่านะที่รักนะ อ่า เดี๋ยวเรากลับด้านนะคะดูเลขขันน้ำมนต์กันจ้ะเหมือนพญานาคเลยเนาะ
คืออันเนี้ยเหมือนพญานาคมาก
นะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะที่รักนะ
เนี่ยนะ เป็นความเชื่อนะ
อาจารย์เคชอบเรื่องแบบนี้เชื่อเรื่องแบบนี้นะที่รักนะ
เดี๋ยวให้ดูน้ำมนต์ น้ำมนต์เนี่ยนะครับเปรียบเป็นเหมือนพญานาคนะครับเห็นไหม เป็นเหมือนพญานาคนะครับ ซึ่งนะครับ บ่งบอกถึงความสำเร็จในวันนี้นะครับพ่อปู่แม่ย่ามานะครับพ่อปู่แม่ย่ามาประทานพรให้นะครับ เห็นไหมครับว่าขนาดน้ำมนต์เนี่ย นะครับยังแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้เราได้เห็นเลยว่า นะครับพ่อปู่แม่ย่ามาประทานพรให้นะครับใครเห็นเนี่ยจะบอกว่าขนลุกได้เลยนะครับเนี่ย ขนลุกไหมครับทุกคน นะ อาจารย์ชัด มาทำพิธีจัด ใหญ่เลยครับตั้งใจให้แฟนเพจได้มีส่วนร่วม ขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองขอให้ลูกประสบความสำเร็จขอให้ลูกมีโชคมีลาภขอให้ลูก ร่ำรวยเงินทองใดๆก็ตามนะครับตั้งจิตอธิษฐานกันเลยตอนนี้
ตรงนี้มีตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยก่อนจะหนาอย่างเงี้ยมันเคยเป็นเลขแปดมาก่อนอะเนี่ยตรงเนี้ย อาจารย์เข้เล็งเรื่อยเลยตอนนั้นนะ <laughs> ใช่ไหมอาจารย์เข้มีความรู้สึกว่าตั้งแต่อาจารย์ชัดเจอ เหมือนเหมือนตรงเนี้ยเป็นรูปนาคตามความเชื่อของอาจารย์เข้นะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะที่รักนะ เหมือนเป็นรูปนาคขันหน้าคู่กัน ที่นี่ที่นี่ก็คือพ่อปู่ศรีสุโธกับพระย่าปทุมมาเนาะ เหมือนไหม เหมือนเนาะ ดูทีไรก็ชื่นใจอ่ะเหมือนตอบรับอ่ะนะ
เก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสาม
นะคะ
แล้วก็สองเก้าเจ็ด คนนะครับ
อ่าได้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 
ศูนย์สอง เก้าเจ็ดมีเด้อ
ได้แล้วได้ไปแล้ว
สองเก้าเจ็ดเอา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 
พี่ วันนี้พี่เขาบอกว่าราคาสูงนิดนึง
พี่ผมให้ทะเบียนรถพี่ได้ไหมใบเดียวผมมีใบเดียวเจ็ดสอง
เอาเอามาเอา
วางวางวาง
รวมกันเลยครับใบหนึ่ง
เอาไปเถอะ เก้าเจ็ด
เดี๋ยวเราคิดเงินก่อนนะคะ หนูได้มาก็บอกเรียบร้อย
ไหน
หนูจะตีเลขหวยที่ขันน้ำมนต์ไงจ๊ะ
เลขอะไร โอ้โหแฟนเพจจ๋า
อืม ที่รักงวดนี้ถ้าอาจารย์เคถูกหวยเยอะอย่าว่านะ กี่ล้านละเป็นสิบสิบยี่สิบล้านนะ ก็ล้านละใบสองใบชุดสองชุดนะที่รัก
อ๋อ แปดอาจารย์ยังไม่ได้ซื้อแปดสองกับแปดสาม
เออใช่อาจารย์
จะซื้อไหม
อาจารย์ใจกล้าที่จะลงไปนู่นไปอุดหนุนพี่สองคนคนนั้น อาจารย์คะอุดหนุนพี่สองคนเขาทางนี้ป่ะแปดสองก็แปดสามใช่ไหม
อันนี้ อาจารย์นู้นมีสองแผง
รุ่งเรืองแปดสองกับแปดสามค่ะศูนย์แปดสองกับศูนย์แปดสามนะ นะ
มีศูนย์สองเลยนะ
มีศูนย์ศูนย์มีศูนย์สองด้วยใช่ไหม
ก็ศูนย์แปดสองไง
เออใช่ใช่ใช่นะศูนย์แปดสองกับศูนย์แปดสามนะคะแล้วก็โอเคตรงเนี้ยเนี่ยตรงนิ้วกลางเนี่ยตรงนิ้วชี้ตรงเนี้ยนะคะเนี่ยก่อนที่เขาจะเป็นศูนย์เนี่ยเขาเป็นแปดมาก่อนนะอาจารย์เคเล็งอยู่นะคะความรู้สึกของอาจารย์เคถ้าตีพญาเป็นพญานาคนะในความรู้สึกนะตอนนี้ก่อนนะเอาตามความรู้สึกก่อนนะคะ อาจารย์เคจะตีพญานาคสองตัวใช่ไหมสองสององค์เนาะ ก็สอง เลขแปด
พญานาคคือแปด
แล้วก็วงกลมตรงเนี้ยเขาจะกลับหัวหน่อยแต่เขากลายเป็นเลขเก้าสองแปดเก้ากับสองแปดหนึ่งอ่ะที่รักอาจารย์เคตีแบบเนี้ย ถ้าถามอาจารย์เคนะ พี่พี่ตีว่าไงแต่รู้สึกพี่อะค่ะ
ตอนนี้พี่ตีพญานาคนะครับพ่อปู่แม่ย่าสอง
เป็นสองปะ สอง
พ่อปู่แม่ย่าสองนะครับ
อันนี้ศูนย์แน่เลย
ท่านท่านเป็นพญานาคนะครับเลขของพญานาค ส่วนใหญ่ที่คนจะนับถือเรื่องของบ่วงนะครับบาทคือแปดแล้วท่านกดเป็นเลขแปด
จ้ะ จ้ะ
นะครับ พญานาคสองแปดและศูนย์
น่าอาจารย์ชัดให้สองแปดศูนย์อาจารย์เคให้สองแปดเก้า
คือเลข คือเลขศูนย์แปดสองของอาจารย์เคที่เข้า
เอ้า
คำชโนด
เอาคือเลขที่หนูเข้าด้วย
เลขที่เข้าคำชะโนดเนี่ย
มีโอกาสนะเพราะว่าก่อนที่จะเป็นศูนย์ก็เป็นแปดที่อาจารย์เคบอกไงอาจารย์เคพูดจริงๆนะ อ่าพี่ๆก็ตีเก้าแปดสองนะ
อ่าได้ได้
นะ
เก้าแปดสองได้ศูนย์แปดสองได้แต่แต่ยังไงแปดสองสองแปดเนี่ยอาจารย์ชัดว่า
อ่า
มีโอกาส
มีโอกาสเนาะเพราะว่าหน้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 ารูปอะนะเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาคู่กันหันหน้าเหมือนพญานาคหันหน้าคู่กันอะ
มีโอกาสมาก แต่แต่อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมพญาเต่างอยสองศูนย์แล้วกัน
พญาเสาเตางอยหนูก็ไม่ลืมนะคะนะนะ
สองศูนย์ศูนย์ศูนย์กับแปดก็มีโอกาส
มันเป็นทิปโชคลาภนะพี่ๆงวดนี้อาจจะมีเลขนอก ฉันเลย
ร่ำรวยนะโมโอมรวยเร็วนะโมโอมรวยเร็วนะโมโอมรวยเร็วร่ำรวยสำเร็จทุกคนโชคดีดวงดีโชคดีดวงดีโชคดีดวงดีทุกคนทุกท่าน
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะเดินทางปลอดภัยขอบคุณมากค่ะพี่จ๋านะคะนะแล้วพบกันที่กรุงเทพบ๊ายบายจุ๊บๆ